หลังไหล่เฟิร์มกระชับด้วยสี่ท่าที่อยากแนะนำค่ะเพื่อนๆ บริหารวันละประมาณไม่เกินห้านาทีค่ะเพื่อนๆ ท่าที่หนึ่งนะคะ สามสิบครั้งค่ะ เราก็ยกแขนให้สุดนะคะ แล้วก็ลงมา แล้วก็แขนเราจะไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลงมาแบบนี้ ยืดให้สุดนะคะ เนี่ยค่ะ แขนเราก็จะไปข้างหลังแบบนี้นะคะ ก็จะได้ช่วงข้างหลังด้วยค่ะเพื่อนๆ หลังไหล่เราเนี่ยค่ะ สะบักก็จะช่วยได้ โดยเฉพาะพวกเราเนี่ยค่ะ ที่ใช้มือถือในการทำงานเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยได้ แล้วแถมทำให้บ่าไหล่เราเฟิร์มกระชับด้วยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พักสิบวิค่ะ ได้เต็มๆเลยนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ จะรู้สึกเลยค่ะ ว่าเน้นๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อไปท่าที่สองค่ะ สามสิบครั้งเหมือนกันค่ะ ยืนตัวตรงนะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้อง หน้าตั้งฉากนะคะเพื่อนๆ ยกแขนขึ้นให้สุดค่ะ ก็จะช่วยบริหารส่วนสะบักบ่าไหล่แล้วนะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญได้ต้นแขนด้วยค่ะ ก็จะช่วยให้ทั้งเฟิร์มกระชับแล้วก็ช่วยลดอาการปวดบ่าไหล่ด้วยค่ะ ถ้าเมื่อยก็สามารถพักในระหว่างทำนี้ได้นะคะเพื่อนๆ ถึงสามสิบครั้งไหม ถ้าไม่ถึงเราก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนค่ะ ใกล้ได้พักแล้วค่ะ ใกล้สามสิบครั้งแล้ว จะรู้สึกได้ถึงการที่กล้ามเนื้อของเราทำงานเลยค่ะเพื่อนๆ พักสิบวิค่ะเพื่อนๆต่อไปเรามาเริ่มท่าที่สามค่ะ สามสิบครั้งเหมือนกัน ยกแขนขึ้นให้สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ แบบนี้ก็จะช่วยยืดเส้นแขนที่แขนเราได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาลงมาด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดึงไปให้สุดแล้วก็ลงมานะคะ ได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นค่ะ ทั้งหมดทุกท่านี่ค่ะ ก็จะช่วยให้หลังบ่าไหล่เราแข็งแรง เวลาเราใช้งานใช้มือถือนานๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยได้ ไม่ต้องรอให้ปวดนะคะเพื่อนๆ เราก็บริหารร่างกายของเราไว้เลยค่ะ พักสิบวิค่ะ มาถึงเซตที่สามเนี่ย โอ้โห แบบแขนล้าได้เลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปท่าที่สี่ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ สามสิบครั้งเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ตรงแล้วก็ลงมาแบบนี้นะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ แค่สี่ท่านี่ค่ะ เรามองดูว่าเป็นท่าง่ายๆใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ถ้าได้ทำจริงแล้วเนี่ยค่ะ บางทีเราทำใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ถึงสามสิบครั้งเลยค่ะ คือเขาจะแบบว่าเราจะได้บริหารแบบเต็มๆเลยค่ะ ทำแล้วจะรู้ค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมบริหารร่างกาย ไม่ต้องรอให้ปวดหรือเมื่อยนะคะ เพราะเขาก็จะช่วยให้หลังไหล่เราเฟิร์มกระชับด้วยค่ะ ที่สำคัญเราทำงานกับมือถือเนี่ยค่ะ เราบริหารร่างกายของเราเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ปวดนะคะ อย่างน้อยก็จะไม่ทำให้เราเสียสุขภาพในการใช้มือถือหรือคอมในการทำงานค่ะเพื่อนๆ